สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Look Away โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ มันเป็นเรื่องราวของเด็กมัธยมที่โดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง แต่อยู่มาวันหนึ่ง พี่สาวฝาแฝดของเธอที่ตายไปแล้วก็ได้สลับร่างออกมาแก้แค้น ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหนังแนวแก้แค้นอยู่แล้ว ผมว่า Look Away ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าดูนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็รอติดตามกันได้เลยนะสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ให้ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่มาเรียสาวน้อยวัย สิบเจ็ด เธอกำลังแต่งตัวเพื่อไปโรงเรียนในวันนี้ หลังจากแต่งตัวเสร็จเธอก็ลงมาทานมื้อเช้า ซึ่งคนที่นั่งรออยู่แล้วก็คือแดนและเอมี่ ซึ่งแดนผู้เป็นพ่อมีอาชีพเป็นหมอศัลยกรรมนะครับ แต่ระหว่างที่ทานอาหารกันอยู่ มาเรียก็ทำอาหารเลอะปาก ผู้เป็นพ่อจึงส่งสัญญาณให้เธอเช็ด ซึ่งมาเรียก็รีบเช็ดทันที ดูเหมือนว่าแดนจะเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบ เมื่อออกมาขึ้นรถโรงเรียน มาเรียก็กำลังจะแอบสูบบุหรี่นะครับ แต่ลิลลี่เพื่อนสนิทคนเดียวของเธอก็เข้ามาทักซะก่อน เมื่อขึ้นมาบนรถโรงเรียน มาเรียก็ถูกแกล้งโดยมาร์ค เด็กเกเรประจำห้อง แต่มาเรียเองก็เลือกที่จะไม่ตอบโต้นะครับ จนกระทั่งมาถึงโรงเรียน ลิลลี่ก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยเพื่อนสาว มาเรียที่รู้สึกแปลกแยก เธอจึงเลือกที่จะเสียบหูฟังอยู่คนเดียว ต่อมาลิลลี่ก็ได้พามาเรียมาที่ลานไอซ์สเก็ตเพื่อที่จะเชียร์ชอนแฟนหนุ่มของเธอ ลิลลี่ก็สูบบุหรี่และส่งให้มาเรียถือ ก่อนที่เธอจะบุกลงไปในสนามฮอกกี้และจูบกับชอนท่ามกลางสายตาคนอื่น มาเรียก็มองภาพนั้นด้วยความอิจฉา จากนั้นในระหว่างมื้อค่ำเอมี่ก็คุยกับมาเรียนะครับว่ารู้ไหมว่าวันนี้เธอไปเจอใครมา เธอบอกว่าเธอไปเจอแม่ของเกล็กเพื่อนชายร่วมชั้นของมาเรีย เอมี่บอกว่าตอนนั้นมาเรียบอกว่าเกล็กเป็นเด็กขี้สงสัย และเกล็กก็จำมาเรียได้ดี แต่ในขณะที่แม่จะพูดต่อ มาเรียก็ปฏิเสธออกมา แดนจึงช่วยเอมี่พูด เขาบอกว่าแม่พยายามช่วยลูกอยู่นะ และเอมี่ก็พูดต่อว่าไหนๆมาเรียและเกล็กก็ชอบกันอยู่แล้ว ทั้งคู่ก็ไปงานพร้อมด้วยกันเลยสิ แต่มาเรียก็บอกว่าเธอจะไม่ไปงาน เพราะมันงี่เง่าแล้วเธอไม่อยากมีส่วนร่วม เอมี่ก็บอกว่านี่เป็นปีสุดท้ายแล้วนะ ถ้ามาเรียไม่ไปในปีนี้เธอจะพลาดอะไรบางอย่าง มาเรียที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็โกรธ เธอจะขึ้นเสียงและถามว่าหนูจะพลาดอะไรล่ะ จากนั้นเธอก็ลุกหนีไปจากโต๊ะอาหาร แดนกับเอมี่ก็เถียงกันนะครับเรื่องที่มาเรียไม่ค่อยมีเพื่อน ซึ่งแดนก็เห็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก แต่เอมี่ก็บอกว่ามาเรียมีลิลลี่เป็นเพื่อนอยู่ ซึ่งแดนเห็นต่างออกไป เขาบอกว่ามาเรียไม่ค่อยมีเพื่อนและไม่ค่อยมีสังคม เธอไม่คุยกับผู้ชายเลยด้วยซ้ำ แถมตอนนี้น้ำหนักของเธอก็ลดลงไปมาก ทุกบทสนทนาของพ่อแม่ มาเรียก็แอบฟังอยู่ด้านบนนะครับ หลังจากที่กลับเข้ามาในห้อง เธอก็กำลังจัดการอารมณ์ของตัวเองหน้ากระจก มาเรียสังเกตเห็นบางอย่างอยู่ที่ขอบกระจก เธอจึงดึงมันออกมาดู และมันก็เป็นรูปภาพอัลตราซาวด์ในนั้นเป็นรูปของเด็กสองคน มาเรียจ้องตัวเองในกระจกด้วยความสงสัย ต่อมาในระหว่างอาบน้ำมาเรียก็รู้สึกว้าเหวนะครับ เธอจึงทำการงมหอยตามลำพัง ซึ่งเมื่อเธอมองไปที่กระจก มาเรียพบว่าเงาในกระจกหันมายิ้มให้เธอ พอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจอย่างมากจนกลิ้งตกขอบอ่าง มาเรียก็คลานไปหลบที่มุมห้องน้ำ จากนั้นเธอก็รวบรวมความกล้ากลับไปที่หน้ากระจก มาเรียมองไปที่กระจกที่เต็มไปด้วยไอน้ำ เธอใช้มือปัดไอน้ำออก แต่เงาในกระจกกลับยืนนิ่ง เมื่อมาเรียเห็นเงาในกระจกจ้องมองมาที่เธอ เธอก็ตกใจและวิ่งออกจากห้องน้ำ เช้าวันต่อมามาเรียก็ตั้งใจจะเอาเรื่องนี้มาถามพ่อ พอลงมาเธอก็เห็นแม่กำลังทำอาหาร และพ่อก็กำลังทานมื้อเช้าอยู่ มาเรียไม่รู้จะเริ่มถามพ่อยังไงนะครับ แต่แทนที่ที่พ่อจะสนใจคำถามของเธอ เขากลับสนใจว่าเมื่อคืนเธอได้นอนบ้างไหม มาเรียก็ตอบว่าเธอได้นอนปกติ แต่แดนก็บอกว่าทำไมเธอดูไม่ดีเลย เขาถามลูกว่าจะไปโรงเรียนในสภาพนี้จริงหรอ เอมี่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แดนก็บอกประเด็นที่เพิ่งคุยกับมาเรียไป มาเรียจึงจำใจต้องกลับเข้าไปในห้องเพื่อเติมเครื่องสำอาง แต่ก่อนจะขึ้นไปเอมี่ก็จับตัวเธอและถามว่าเกิดอะไรขึ้น แดนก็รีบเร่งให้มาเรียขึ้นไปด้านบนนะครับ พอมาเรียขึ้นมาแต่งหน้า เธอก็หวีผมแล้วเงาในกระจกก็ทำตาม แต่มันมีจังหวะหนึ่งที่ในเงาปัดผม ซึ่งตัวมาเรียไม่ได้ทำ และในจังหวะที่มาเรียก้มหน้าลงไปล้างมือในอ่าง เงาในกระจกก็เงยหน้ามองเธอ แต่มันเป็นจังหวะที่มาเรียเงยหน้าขึ้นมานะครับ เธอจึงไม่เอะใจ ต่อมามาเรียก็เดินมาขึ้นรถโรงเรียน เธอเห็นว่ามาร์คเด็กที่ชอบแกล้งเธอรออยู่แล้ว ในตอนนั้นเองลิลลี่ก็ขับรถสปอร์ตคันใหม่ของเธอเข้ามา มาเรียก็แจกนิ้วกลางให้กับมาร์คนะครับก่อนจะขึ้นรถ ลิลลี่ถามมาเรียว่ารถเธอเป็นยังไงบ้าง มาเรียก็ตอบว่าใช้ได้ ลิลลี่จึงบอกว่าคำนี้ไว้ใช้กับผู้ชายที่เราไม่อยากไปกินข้าวด้วย แต่นี่มันรถสปอร์ตรุ่นใหม่เลยนะ จากนั้นเธอก็เปิดประทุนโชว์มาเรีย ทั้งสองก็ซิ่งรถออกไปด้วยความสนุกสนาน จากนั้นลิลลี่ก็ขับรถมารับชอนที่บ้าน เขาก็ชมรถของลิลลี่ มาเรียก็ย้ายไปนั่งเบาะหลัง จากนั้นลิลลี่และชอนก็จูบทักทายกัน ซึ่งมาเรียก็จ้องทั้งสองด้วยความอิจฉา พอทั้งสามมาถึงโรงเรียน ลิลลี่และชอนก็จูจีกันระหว่างทางเดิน มาร์คที่หมั่นไส้ก็แกล้งขัดขาจนทำให้มาเรียล้มลง ซึ่งพี่แกก็ทำเป็นแสร้งขอโทษและบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่ใบหน้าของมันก็ยิ้มเยาะเย้ยและหัวเราะใส่ ชอนจะเข้าไปช่วยดึงมาเรียขึ้น มาร์คก็บอกว่ามาตรฐานของนายต่ำลงไปนะ ชอนที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงจะเข้าไปซัดหน้าไอ้มาร์ค แต่ลิลลี่ก็ห้ามเอาไว้ ชอนก็หันมาถามมาเรียว่าโอเคไหม เธอก็ตอบว่าเธอไม่เป็นไร ซึ่งสิ่งนี้ก็ยิ่งทำให้มาเรียชอบชอนมากขึ้นนะครับ เพราะไม่เคยมีใครออกมาปกป้องเธอแบบนี้มาก่อน ในคืนนั้นขณะที่มาเรียอาบน้ำ เธอก็แช่อยู่ในอ่างน้ำและเกิดภาพบางอย่างขึ้น มาเรียเห็นภาพหมอใส่ชุดผ่าตัดหลายคนกำลังทำอะไรบางอย่าง จากนั้นเธอก็เด้งตัวขึ้นมา ในคืนนั้นมาเรียนอนไม่หลับ เธอได้ยินเหมือนมีใครเรียกเธออยู่ตลอด เธอจึงรวบรวมความกล้าเดินไปที่ห้องน้ำ มาเรียมองตัวเองในกระจก เงาของเธอก็หันหลังอยู่ มาเรียพูดว่าเธอไม่มีอยู่จริง เธอคิดว่านี่เป็นภาพหลอน จากนั้นเงาในกระจกก็หันกลับมา มาเรียถามว่าเธอเป็นใคร เงาก็ถามว่าเธอจำไม่ได้หรอ และบอกให้มาเรียมองไปที่หน้าต่าง เธอบอกว่าเธออยู่ในทุกๆที่ที่มาเรียอยู่ มาเรียก็ถามว่าอยู่มานานแค่ไหนแล้ว เงาก็สวนว่าแล้วเธออยู่มานานแค่ไหนแล้วล่ะ นั่นแปลว่าเงาอยู่กับมาเรียมาตั้งแต่เกิดนะครับ มาเรียก็ถามเงาว่าเธอต้องการอะไรจากฉัน เงาบอกว่าเธอสามารถเอาความเศร้าไปจากมาเรียได้ และเธอพร้อมจะช่วยตลอด เธอรู้ว่ามาเรียรักและเกลียดอะไร มาเรียจึงถามว่าเธอเป็นใคร เงาจึงบอกว่ามองฉันสิ แล้วถามว่าเห็นอะไร มาเรียบอกว่าเธอเห็นคนหน้าตาเหมือนเธอ เธอสวย เงาจึงส่ายหน้าและบอกว่าเราสวยทั้งคู่ จากนั้นเงาก็บอกว่าเธอชื่อแอเรียม ดูเหมือนว่ามาเรียจะได้เพื่อนเพิ่มอีกคนนะครับ เช้าวันต่อมาหน้าตาของมาเรียก็ดูสดใสขึ้น เอมี่ก็ทักว่าเธอดูสดใสขึ้นนะ แดนจึงถามว่าเมื่อคืนนอนเต็มอิ่มใช่ไหม มาเรียก็พยักหน้า แถมเธอยังบอกพ่อแม่ว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าจะไปงานพรอม ซึ่งทั้งสองก็ต่างแปลกใจนะครับที่จู่ๆลูกเปลี่ยนใจ เอมี่ถามว่าแล้วผู้ชายโชคดีคนนั้นเป็นใครล่ะ มาเรียก็บอกว่าไม่มี แดนจึงเตือนเอมี่ว่าอย่ากดดันลูกมากไป หลังจากมาเรียมาถึงโรงเรียน ลิลลี่ก็ถามว่าเธอยังอยากฝึกไอซ์สเก็ตอยู่ไหม ชอนก็ถามว่ามาเรียจะเรียนสเก็ตไปทำไม ลิลลี่บอกว่าเพื่อไปงานพรอมยังไงล่ะ ชอนจึงถามว่ามาเรียจะไปงานพรอมกับใคร มาเรียก็ตอบว่าไม่มี ลิลลี่จึงถามว่างั้นวันนี้ไปซ้อมสเก็ตเลยไหม แต่วันนี้เป็นวันพฤหัส มาเรียต้องไปกินข้าวกับพ่อ เธอจึงปฏิเสธไปก่อนแม้จะรู้สึกเสียดายก็ตาม ตัดภาพมาที่คลินิกของแดน เขากำลังคุยกับคนไข้เรื่องการทำหน้าอกใหม่ ซึ่งก็อยู่ในขั้นตอนวัดขนาดของคนไข้ ในขณะที่มาเรียนั่งรออยู่ด้านนอก คนไข้คนหนึ่งที่ทำจมูกกับแดนก็เข้ามา นาโอมิเลขาของแดนจึงถามมาเรียว่าวันนี้เป็นไงบ้าง มาเรียจึงตอบว่าทุกอย่างปกติ นาโอมิจึงบอกว่าช่วงมัธยมเป็นช่วงที่เธอโหยหามากที่สุด แต่ในตอนนั้นเองแดนก็พาคนไข้ออกมา แดนก็ทักมาเรียนะครับ แต่คนไข้สาวคนนั้นก็ลุกขึ้นไปคุยกับแดน แดนถามว่าวันนี้เขามีนัดกับเธอเหรอ เธอบอกว่าไม่ได้นัดแต่อยากให้แดนช่วยดูแผลให้ แดนบอกว่าวันนี้เขามีนัดกับลูกสาว แต่เธอก็ยืนยันจะให้แดนดูแผล มาเรียก็มองพ่อกับคนไข้สาวคนนั้นด้วยความสงสัย ต่อมามาเรียก็มาดูหนัง ซึ่งมันก็เป็นหนังรัก เธอก็มองไปรอบๆแล้วเจอกับมาร์คที่พาสาวและเพื่อนๆมาดูเหมือนกัน มาเรียที่เห็นแบบนั้นก็รีบหลบเลยนะครับ เพราะไม่อยากให้พวกนั้นเห็น แม้ว่ามาเรียจะพยายามหลบแค่ไหน แต่เธอก็มาเจอกับมาร์คที่หน้าโรงหนังอยู่ดี มาร์คมันก็ทำทีทักทายแดน พี่แกบอกว่าอยากเรียนหมออยู่พอดี ถ้ามีเวลาบางทีอาจจะขอคุยด้วย แต่แดนก็มองไอเด็กนี้ออกนะครับ เขาก็ไม่วางใจมาร์คนัก จากนั้นมาร์คก็มาทักทายมาเรีย เขาก็บอกว่าเจอกันที่โรงเรียนนะ พร้อมกับยื่นหมัดเข้ามา มาเรียก็จำใจจะต้องแตะหมัดกับมาร์คนะครับ จากนั้นทั้งหมดก็เดินจากไปและหัวเราะอย่างสนุกสนาน ในระหว่างทางกลับบ้าน แดนก็บอกว่าอีกสองเดือนจะถึงวันเกิดลูกแล้ว ปีนี้เปิดของขวัญเร็วหน่อยดีไหม เขาก็บอกพรุ่งนี้มาหาพ่อที่ออฟฟิศ มาเรียเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เธอก็เปลี่ยนใจไม่พูดออกมา ในคืนนั้นมาเรียก็ได้คุยกับแอเรียม แอเรียมถามว่าคิดจริงๆหรอว่าแดนแคร์เธอ แถมยังบอกอีกว่าแดนแค่อับอาย เพราะมีมาเรียเป็นจุดด่างพร้อย มาเรียก็ไม่เชื่อสิ่งที่แอเรียมพูดนะครับ เธอบอกว่าพ่อแคร์เธอเพราะพ่อจะซื้อรถใหม่ให้ พ่อไม่อยากให้เธอนั่งรถบัสไปพร้อมกับเด็กเกเรพวกนั้น แต่ในขณะที่กำลังคุยกันมาเรียก็ได้ยินเสียงแดนพูดอยู่ข้างนอกเธอจึงบอกให้แอเรียมเงียบวันต่อมามาเรียก็มาหาพ่อที่ออฟฟิศแดนก็พาลูกเข้าไปในห้องตรวจเขาก็ให้เธอยืนหน้ากระจกแล้วถามว่าเธอเห็นใครในกระจกแถมจะบอกอีกว่าพ่อจะทำให้ลูกสวยขึ้นจากนั้นแดนก็เริ่มวัดสัดส่วนใบหน้าของมาเรียมาเรียก็นั่งด้วยความกดดันแดนก็พูดต่อไปว่าจะทำอะไรให้ลูกบ้างเขาก็ขอความเห็นมาเรียไปเรื่อยๆนะครับมาเรียก็ได้แต่เอออตามพ่อไปพอเธอจ้องเข้าไปในกระจกเธอก็เห็นว่าแอเรียมเช็ดน้ำตาและมองหน้าเธอนิ่งวันนี้มาเรียก็ได้รู้เรื่องหนึ่งว่าผู้เป็นพ่อไม่ได้พอใจอะไรในตัวเธอเลยแม้แต่น้อยสิ่งนี้มันก็เริ่มทำให้เธอฝังใจในคืนนั้นมาเรียก็คุยกับแอเรียมมาเรียบอกว่าแอเรียมพูดถูกแอเรียมจึงบอกว่าข้างนอกนั้นไม่มีใครแคร์เธอหรอกมาเรียจึงบอกว่ามีแม่คนหนึ่งไงแต่แอเรียมก็บอกว่าเอมี่อ่อนแอเกินไปเธอทำทุกอย่างตามที่แดนสั่งมาเรียก็รู้สึกสิ้นหวังมากที่ไม่มีใครแคร์เธอจริงๆและแอเรียมก็พูดขึ้นมาว่าแม่ก็ต้องการความสนใจอย่างน่าสิ้นหวังเหมือนกันนะพอได้ยินแบบนั้นมาเรียก็หัวเราะออกมาเอมี่ก็เข้ามาถามลูกนะครับว่าคุยกับใครมาเรียก็บอกว่าเปล่าเธอแค่หัวเราะคนเดียวเอมี่ก็ถามว่าลูกแอบสูบปูนเหรอจากนั้นเธอก็พยายามหาหลักฐานแต่มาเรียก็มองกระจกแล้วหัวเราะไปด้วยหลังจากที่หาหลักฐานไม่ได้เอมี่ก็กลับมาที่ห้องแดนที่นอนอยู่บนเตียงก็เตือนเอมี่ว่าอย่าวุ่นวายกับลูกมากเกินไปแต่เอมี่ก็ยืนยันว่าได้ยินมาเรียคุยกับใครบางคนจากนั้นเอมี่ก็เริ่มพูดไม่หยุดแดนจะคิดว่าอาการของเธอกำเริบเขาจึงหายาระงับประสาทมาให้เอมี่ยังคงพูดต่อไม่หยุดแดนจึงพยายามเรียกสติเธอหลายครั้งแต่เอมี่ก็บอกว่าเธอไม่ต้องการมันแดนก็บอกให้เธอหายใจช้าๆและส่งยาให้เอมี่ก็ถามว่าแดนเชื่อเธอไหมแดนก็บอกว่าเชื่อสิจากนั้นเขาก็พยายามปลอบเธอเอมี่บอกกับแดนว่าพวกมันกลับมาแล้วแดนรู้ว่าเอมี่มักจะฝันร้ายอยู่เสมอตั้งแต่ที่สูญเสียลูกแฝดของเธอไปแดนบอกว่าเดี๋ยวมันก็หายดูเหมือนว่าแดนเองก็เริ่มเบื่อกับการที่ต้องคอยปลอบเอมี่อยู่ตลอดต่อมามาเรียก็มาซ้อมสเก็ตกับลิลลี่ลิลลี่ก็ฝึกให้มาเรียเดินก่อนเธอช่วยพยุงมาเรียไปเรื่อยๆจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยมือแต่มาเรียก็ลื่นล้มนะครับแล้วบอกว่าเธอทำไม่ได้แทนที่ลิลลี่จะเข้ามาช่วยพยุงแต่เธอกลับไถสเก็ตไปรอบๆลิลลี่พูดว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นของฉันมาเรียก็ถามว่าใครลิลลี่ก็พูดว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าฉันหมายถึงใครแต่มาเรียก็บอกว่าเธอไม่รู้คนที่ลิลลี่หมายถึงก็คือชอนนะครับเพราะลิลลี่สังเกตเห็นอยู่แล้วว่ามาเรียแอบชอบแฟนของเธอในคืนนั้นหลังจากอาบน้ำเสร็จมาเรียก็มาคุยกับแอเรียมแอเรียมบอกว่าไม่อยากเชื่อใช่ไหมมาเรียก็บอกว่าลิลลี่เป็นเพื่อนของเธอตั้งแต่สามขวบแต่แอเรียมก็บอกว่าเธออยู่ตรงนั้นด้วยในวันที่ลิลลี่ทิ้งมาเรียไว้คนเดียวในกองทรายเพราะแค่เธออยากไปเล่นกับเด็กผู้หญิงคนอื่นแถมเธอยังพูดอีกว่าเธออยู่ด้วยตอนที่มาเรียตกลงนั่งข้างลิลลี่ในวันแรกของการเข้าประถมมาเรียก็แก้ตัวว่าวันนั้นลิลลี่มาสายครูเลยให้เธอไปนั่งกับคนอื่นแต่แอเรียมบอกว่าไม่ใช่ลิลลี่มาก่อนเธอซะอีกและเธอก็ไปนั่งข้างโคลอี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมมาเรียยังยอมใส่เสื้อผ้าสีชมพูเพียงแค่ว่าลิลลี่บอกว่าเธอใส่แล้วสวยขึ้นแม้ว่ามาเรียจะจำไม่ได้แต่แอเรียมจำได้ทั้งหมดดูเหมือนว่ามาเรียอยากจะลืมแต่แอเรียมไม่ยอมให้เธอลืมเพราะนั่นคือสิ่งที่เพื่อนแท้ทำกันเธอก็บอกอีกว่ามาเรียมีความเจ็บปวดมากมายข้างในและเธอก็บอกให้มาเรียเชื่อใจเธอและเชื่อใจตัวเองให้เธอเข้ามาแทนที่และเธอจะจัดการเรื่องทุกอย่างให้แอเรียมก็ยื่นมือขึ้นและเรียกมาเรียมาเรียก็วางมือทาบมือของเธอแอเรียมบอกมาเรียให้ยกมืออีกข้างและมาเรียก็กำลังจูบไปที่กระจกแต่เอมี่เรียกเธอซะก่อนเธอบอกว่าเธอมีเซอร์ไพรส์มาให้ จากนั้นเอมี่ก็มอบที่คาดผมให้กับลูก เธอก็บอกให้มาเรียหันไปมองกระจก เอมี่บอกว่าสัญญากับแม่นะว่าลูกจะสนุก แอเรียมในกระจกก็พูดว่าหนูสัญญา จากนั้นมาเรียก็ไปที่งาน prom เธอค่อยๆเข้าไปอย่างประหม่า มาเรียพยายามพยุงตัวเองบนรองเท้าสเก็ต เพื่อนๆของเธอก็ต่างเล่นอย่างคล่องแคล่ว แต่แล้วในขณะที่มาเรียเก้ๆกังๆอยู่ ชอนก็เข้ามาจับมือเธอและจูงเข้าไปในงาน ทั้งสองก็เต้นรำด้วยกัน มาเรียก็รู้สึกมีความสุขมาก เธอเผลอกอดเขาแล้วซบไปที่ไหล่ แต่เมื่อเธอเห็นลิลลี่ มันก็ทำให้เธอเสียจังหวะล้มลง ชอนก็จะเข้ามาช่วยนะครับ แต่ลิลลี่ก็ขัดจังหวะเอาไว้ แต่แล้วมาร์กก็ยื่นมือเข้ามา ทันทีที่มาเรียจับมือเขา มาร์กก็ลากเธอไปรอบๆ แม้ว่าเธอจะร้องมาอย่างหวาดกลัวแค่ไหน แต่ก็ไม่มีเพื่อนๆคนไหนช่วยเธอเลย ทุกคนต่างหัวเราะเยาะเธอเหมือนเธอเป็นตัวตลก มาเรียก็มองไปรอบๆ แล้วค่อยๆพยุงตัวขึ้น จากนั้นเธอก็ออกจากงาน หลังจากกลับมาบ้านด้วยใจที่บอบช้ำ เธอก็เรียกหาแอเรียมและร้องไห้ไปด้วย แอเรียมบอกว่าให้เธอเอาความเจ็บปวดของมาเรียไป และให้เธอเข้ามาใกล้ๆ แอเรียมสั่งให้มาเรียจูบเธอ ครั้งนี้มาเรียไม่ลังเลนะครับ เธอก็จูบไปที่กระจก ทันทีที่จูบ แอเรียมก็สลับตัวกับมาเรียทันที นิสัยของเธอเปลี่ยนไป เธอดูมั่นใจและกล้าสูบบุหรี่ในห้อง ในขณะที่เอมี่เองกำลังฝันร้ายกับอดีตของเธอ เธอฝันถึงช่วงเวลาที่คลอดลูกแฝด ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวด เธอร้องไห้และขอให้คนช่วย และมีคนเอาหน้ากากออกซิเจนมาสวมให้เธอ แถมเลือดของเธอก็ออกมากกว่าปกติ เธอเห็นแดนอยู่ในห้องน้ำและกำลังกรีดใบหน้าของตัวเอง จากนั้นเอมี่ก็กรีดร้องและตื่นขึ้น เช้าวันต่อมาเอมี่ที่กำลังนั่งเหม่อ เธอก็เจอกับแอเรียมที่อยู่ในร่างของมาเรีย เอมี่ถามว่างาน prom เมื่อคืนเป็นไงบ้าง แอเรียมก็บอกว่า perfect สมบูรณ์แบบ เอมี่ก็ยิ้มอย่างดีใจนะครับที่เห็นว่าลูกมีความสุข จากนั้นแอเรียมก็กินขนมปังอย่างอร่อยเหมือนไม่เคยกินมาก่อน ต่อมาแอเรียมก็ไปที่โรงเรียน เธอดูแตกต่างจากมาเรียอย่างสิ้นเชิง แอเรียมมีท่าทีมั่นใจ เธอเจอกับมาร์คและเพื่อนๆ มาร์คก็ทักทายเธอนะครับแล้วหัวเราะเยาะล้อเลียน แถมยังล้ออีกว่าเธอเป็นราชินีน้ำแข็ง แอเรียมจึงหันกลับมามองและเดินไปที่มาร์ค เธอถามว่าทำไมไม่ตลกแล้วล่ะ จากนั้นเธอก็เข้าไปใกล้มาร์คและพูดข้างหูว่าเขาคงแข็งตัวทุกครั้งที่เจอเธอสินะ และเธอก็ใช้มือคว้าเสาเข็มของมาร์ค แถมยังเลียหูไปอีกหนึ่งที พี่มาร์คก็ยืนตัวแข็งไปเลยนะครับ ไม่เคยเจอแบบนี้ เพื่อนของเขาจึงเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น นายโดนเธอปั่นหัวอย่างนั้นเหรอ มาร์คที่ไม่พอใจก็ผลักเพื่อนด้วยความโกรธ ในตอนนั้นเองชอนก็เข้ามาหาเธอและถามว่าโอเคใช่ไหม เขาถามว่าเธอพูดอะไรกับมาร์คทำไมยืนตัวสั่นแบบนั้น แอเรียมยังเข้าไปกระซิบข้างหูชอน ซึ่งชอนก็หัวเราะออกมานะครับเป็นจังหวะเดียวกับที่ลิลลี่เห็นพอดี ชอนก็คืนที่คาดผมให้กับเธอ จากนั้นทั้งสองก็แยกทาง ลิลลี่ก็มาถามเธอว่าโอเคไหม แถมยังบอกว่าเธอเสียใจเรื่องเมื่อคืน แอเรียมก็บอกว่าอย่างนั้นเหรอ ลิลลี่ก็บอกว่าใช่มันน่าอายมาก แอเรียมยังเดินเข้าไปใกล้และพูดว่าเธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ลิลลี่ก็บอกว่าเธอพยายามหยุดพวกนั้นแล้ว แต่แอเรียมก็จับหน้าลิลลี่และพูดว่าเธอยังไม่ยอมแพ้ในตัวเองใช่ไหม ลิลลี่จึงทวนอย่างงงๆว่าเธอถามเรื่องอะไร แอเรียมจึงบอกว่าเรื่องที่เธอจะฝึกสเก็ตยังไงล่ะ ลิลลี่จึงบอกว่าหลังจากงาน prom แล้วจะฝึกไปทำไม แอเรียมเลยบอกว่าเพื่อพัฒนาตัวเอง เหมือนว่าตอนนี้แอเรียมจะมีแผนอะไรบางอย่างนะครับ จากนั้นเธอก็ไปลานสเก็ตเพื่อฝึกฝนด้วยตัวเอง เธอค่อยๆเรียนรู้ที่จะยืนและฝึกเดิน ต่อมาแอเรียมก็มาที่ออฟฟิศของแดน เธอมาหาแดนที่กำลังทำงานอยู่ แดนถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่ แอเรียมบอกว่าเป็นยังไงบ้าง แดนก็งงเล็กน้อยและถามว่าเธอมีนัดทานข้าวเหรอ แอเรียมก็ไม่พูดอะไรนะครับ เธอก็ก้มลงไปจูบแก้มพ่อแล้วบอกว่าเธอคิดถึงเขา แดนจึงบอกว่าเขาก็คิดถึงเธอเหมือนกัน จากนั้นนาโอมิก็แจ้งทางโทรศัพท์ว่ามีคนไข้มาแล้ว แดนจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แอเรียมก็บอกว่าไม่มีอะไร แดนจึงบอกว่าค่อยคุยกันตอนกลับบ้าน หลังจากแอเรียมเดินออกไปแล้ว นาโอมิก็ถามว่าจะให้เธอไปส่งไหม แอเรียมบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอจะกลับรถบัส และเธอก็ถามถึงโกโก้ร้อนที่นาโอมิมักจะมาเสิร์ฟให้เธอ นาโอมิจึงลุกไปชงให้ แอเรียมก็ใช้จังหวะนี้โทรไปนัดคนไข้ที่เป็นกิ๊กกับพ่อให้มาที่ออฟฟิศในตอนบ่าย ต่อมาเมื่อนาโอมิกลับมา แอเรียมก็บอกเธอว่าวันนี้แดนต้องการนัดเอมี่มากินข้าวตอนบ่าย ช่วยแจ้งให้ทีนะ ซึ่งนาโอมิก็ตอบตกลง ต่อมาเอมี่ก็ได้รับสายจากนาโอมินะครับ นาโอมิบอกว่าแดนนัดเธอไปกินข้าววันนี้ตอนบ่าย ซึ่งเอมี่ก็ดีใจมากและคิดว่าแดนยังคงรักเธออยู่ จากนั้นเธอก็ไปแต่งองค์ทรงเครื่องชุดใหญ่ ทางด้านแอเรียม เธอก็เฝ้าดูอาการอยู่นอกออฟฟิศ เมื่อเธอเห็นเอมี่ในชุดสวยเดินมา เธอก็ยิ้มในขณะที่สูบบุหรี่ไปด้วย จากนั้นเอมี่ก็เจอคนไข้ที่เป็นกิ๊กกับแดนในลิฟต์ เธอก็มองและชมว่าชุดของเธอสวย คนไข้คนนั้นจึงพูดว่าใช่ ชุดนี้เป็นชุดที่แดนชอบ พอเอมี่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับ จากนั้นเธอก็กลับมาที่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างอาหารค่ำแอเรียมก็ถามว่าทำไมวันนี้แดนไม่กลับบ้าน เขาทำงานดึกเหรอ แอมมี่ก็ตอบว่าใช่ แอเรียมจึงถามคำเดิมซ้ำ เอมี่ก็ตอบนะครับว่าเขากลับดึกเพราะมีงาน แต่แอเรียมก็ถามว่าทำไมเธอไม่พูดความจริงเรื่องที่แดนเบื่อเธอแล้วล่ะ แถมแดนยังไปมีกิ๊กและตอกเสาเข็มกับคนอื่นอีก เอมี่ที่ได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากจึงตบหน้าลูกไปหนึ่งฉาก เมื่อเธอได้สติก็รีบขอโทษ เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แต่แอเรียมก็ไม่พอใจเลยลุกออกไป หลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายทุกอย่าง แอเรียมก็มาทะเลาะกับมาเรียนะครับ มาเรียบอกว่าทำไมทำแบบนั้นกับเอมี่ ทำไมต้องใจร้ายกับแม่ขนาดนั้นด้วย แอเรียมจึงบอกว่าจะให้เธอโกหกอย่างนั้นเหรอ เธอแค่ทำสิ่งที่มาเรียอยากจะพูดมาตลอดแต่เธอไม่กล้า ถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับความจริงแล้ว แอเรียมก็บอกให้มาเรียเลิกต่อต้านเธอสักทีนะครับ คนพวกนั้นควรจะได้เรียนรู้ มาเรียที่อยู่ในกระจกก็ถามว่าเรียนรู้อะไร แอเรียมก็บอกว่าเรียนรู้พวกนั้นทำผิด มาเรียจึงถามว่าผิดกับใครล่ะ ต่อมาแอเรียมก็มาฝึกสเก็ตที่ลานสเก็ต ตอนนี้เธอสามารถเล่นมาได้คล่องแคล่ว และจากนั้นที่โรงเรียน เธอก็มักจะไปดูลิลลี่ซ้อมสเก็ตอยู่เสมอ จนกระทั่งในขณะที่เธอนั่งอยู่ข้างสนามฮอกกี้ มาร์กก็เข้ามาขู่เธอนะครับว่าตายแน่ หลังจากที่มาร์คซ้อมฮอกกี้เสร็จ ทุกคนก็ออกไปจากห้องแต่งตัว ไฟก็ค่อยๆ ดับไปทีละดวง เขาเห็นแอเรียมเดินเข้าไปในห้องน้ำ มาร์กก็วางกระเป๋าและไม้ฮอกกี้ลงและเดินตามเข้าไป เมื่อเข้าไปถึงก็ไม่พบใครนะครับ มีเพียงฝักบัวที่เปิดทิ้งเอาไว้ แอเรียมก็ซ่อนอยู่ด้านหลัง เธอโผล่มาและใช้ไม้ฮอกกี้ฟาดไปที่ขาของมาร์ค มาร์คก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แอเรียมก็เดินเข้ามาใกล้และบอกให้เขาเงียบ จากนั้นแอเรียมก็พาลิลลี่ไปซ้อมที่ลานสเก็ต ในระหว่างทางลิลลี่ก็เห็นว่ามาเรียที่เธอรู้จักดูร่าเริงผิดปกติ จากนั้นทั้งสองก็ลงลานสเก็ต ลิลลี่เห็นว่ามาเรียเล่นสเก็ตได้ดี ตอนนี้เธอก็ยังไม่รู้นะครับว่านั่นไม่ใช่มาเรีย เธอถามว่าไปแอบซ้อมมาหรือเปล่า แอเรียมก็ไม่พูด แอเรียมจ้องหน้าลิลลี่จนเธอรู้สึกกลัว จากนั้นลิลลี่ก็โชว์ท่าหมุนครึ่งรอบ แอเรียมก็ทำตามได้ ลิลลี่จึงหมุนอีกครั้งแต่หลายรอบ รอบนี้แอเรียมก็พยายามทำตามเช่นเดียวกัน ลิลลี่ก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ เธอจึงแล่นสเก็ตออกไปพร้อมกับหมุนและยกขา เมื่อแอเรียมทำตามก็ล้มไม่เป็นท่า ลิลลี่ก็เหมือนจะพอใจนะครับที่มาเรียกลับมาเป็นคนเดิมแต่เมื่อแอเรียมพยุงตัวขึ้นเธอก็วิ่งเข้าหาลิลลี่ลิลลี่ที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งหนีด้วยความกลัวแอเรียมวิ่งตามลิลลี่อย่างไม่ลดละลิลลี่ที่หวาดกลัวเธอก็พลาดท่าล้มลงจนไถลไปชนกับขอบสนามหัวของเธอก็มีเลือดไหลออกมาแอเรียมก็รอเวลานะครับแล้วมองลิลลี่ที่นอนจมกองเลือดพอเธอคิดว่าลิลลี่ไม่รอดแล้วเธอก็โทรแจ้งตำรวจและทำท่าทีตกใจเหมือนจะจัดฉากว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุเธอบอกว่าเพื่อนของเธอเกิดอุบัติเหตุและแสร้งทำเป็นร้องไห้หลังจากวางสายแอเรียมก็มองลิลลี่ด้วยสายตาที่แข็งกระด้างพอเสร็จทุกอย่างแล้วเธอก็กลับมาที่บ้านตำรวจก็อยากจะสอบปากคำแอเรียมนะครับแต่เอมี่ก็ขวางเอาไว้แล้วบอกว่าตอนนี้เธอยังไม่พร้อมหลังจากที่แอเรียมกลับมาที่ห้องมาเรียที่อยู่ในกระจกก็ถามแอเรียมว่าทำไปได้ยังไงแอเรียมก็บอกว่าเพราะเธออยากให้ฉันทำไม่ใช่หรอแต่มาเรียก็ปฏิเสธเธอบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการแอเรียมที่แปรงฟันก็หันหลังให้ไม่สนใจมาเรียก็ตัดพ้อนะครับแอเรียมจึงบอกว่าอยากให้เธอเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยลิลลี่อย่างนั้นหรอมาเรียจึงบอกว่าแอเรียมผลักลิลลี่ให้ไปตายแต่แอเรียมก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดนั่นแหละลิลลี่ทำตัวเองมาเรียก็ร้องไห้ออกมานะครับแล้วบอกไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแอเรียมจึงบอกให้มาเรียมองหน้าเธอและพูดออกมาอย่างจริงใจว่าอยากให้ลิลลี่กลับเข้ามาในชีวิตเธอไหมพอโดนถามตรงๆแบบนี้มาเรียก็เงียบนะครับแอเรียมจึงบอกว่าดีจะไม่มีการโกหกระหว่างเราเราจะทำทุกอย่างเพื่อตัวพวกเราเองมาเรียก็ถามแอเรียมว่าเธอเป็นใครแอเรียมก็ตอบว่าเธอคือฉันจากนั้นมาเรียในกระจกก็หายไปต่อมาในงานศพของลิลลี่แอเรียมก็ไปร่วมงานด้วยซึ่งตำรวจที่สืบคดีนี้ก็มาเหมือนกันนะครับเขาก็มองไปที่แอเรียมที่นั่งอยู่อีกมุมหนึ่งตำรวจคนนั้นหยิบถ้วยรางวัลขึ้นมาดูแต่พอหันมาอีกทีแอเรียมก็หายไปแล้วแอเรียมได้เดินออกมาจากงานอย่างเร่งรีบแต่เธอก็ถูกชอนดักเอาไว้ชอนถามว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตีหน้าเศร้าแล้วบอกว่าเธอจะกลับบ้านเธอทำใจอยู่ที่นั่นไม่ได้จริงๆจากนั้นเธอก็ขอโทษชอนแล้วบอกว่าเธอไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ชอนก็กอดปลอบใจเธอนะครับแล้วบอกว่าเราจะผ่านมันไปได้แอเรียมที่ตีบทแตกเธอก็ยิ้มออกมาอย่างพอใจ ในคืนนั้นชอนก็ส่งข้อความมาหาเธอให้ไปหาที่บ้านแอเรียมก็ไม่รอช้าเลยนะครับรีบแอบออกจากบ้านไปหาผู้ชายทันทีหลังจากที่มาถึงบ้านชอนก็ชวนให้เธอมาสูบปูนด้วยกันเมื่อแอเรียมสูบชอนก็ถามว่าไม่เคยเห็นเธอสูบเลยแอเรียมก็บอกว่าตอนนี้เธอเคยแล้วจากนั้นชอนก็คร่ำครวญถึงลิลลี่เขาบอกว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าลิลลี่จะจากไปเร็วขนาดนี้แอเรียมก็ปลอบนะครับว่าเขาแค่เหงา จากนั้นเขาบอกว่ามีบางอย่างจะบอกเขาชอนก็ถามว่าอะไรแอเรียมที่นั่งอยู่ปลายโซฟาเธอก็หันมาหาเขาและบอกว่าเธอมีความรู้สึกบางอย่างตลอดเวลาที่เขาอยู่กับลิลลี่และเวลาที่ชอนจูบกับลิลลี่เธอมักจะจินตนาการว่าชอนเป็นคนจูบเธอแถมในตอนที่เธอเล่นกับตัวเองเธอก็มักจะนึกภาพของเขาชอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งเลยนะครับแล้วบอกให้เธอหยุดแต่แล้วแอเรียมก็โผล่เข้าไปจูบชอนแม้ชอนจะบอกให้เธอหยุดแต่เธอก็ไม่ยอมหยุดเมื่อถูกกระตุ้นอย่างเต็มที่ชอนที่กำลังเหงาก็ทนไม่ไหว ทั้งสองก็ตอกเสาเข็มกันบนโซฟาอย่างดุเดือดต่อมาแดนก็ได้มาทานมื้อค่ำกับแอเรียมหลังจากที่อาหารมาเสิร์ฟเธอก็กินมันอย่างอร่อยอร่อยแอเรียมใช้มือแทะปูจนเกิดเสียงดังพนักงานเสิร์ฟก็ถามว่าอร่อยไหม แอเรียมก็พยักหน้า เขาบอกว่าไม่ค่อยมีใครสั่งสลัดแบบนี้สักเท่าไหร่ จากนั้นแดนก็ถามว่าเธอรู้สึกยังไงที่เสียเพื่อนไป แอเรียมก็บอกว่าดีนะ แต่แดนก็บอกว่าลูกกับลิลลี่สนิทกันไม่ใช่หรอ แอเรียมก็บอกว่าตอนนี้ไม่ค่อยสนิทแล้ว จากนั้นเธอก็ถามแดนว่าทำไมไม่กลับบ้าน แดนก็ตอบได้ไม่เต็มปาก เขาบอกว่าตอนนี้เขามีปัญหากับแม่อยู่ แอเรียมก็พูดประชดนะครับ แต่แล้วแดนก็บอกให้เธอเช็ดปากที่เลอะ แอเรียมก็ทำท่าทางและยกขาขึ้นข้างหนึ่ง ซึ่งก็เหมือนว่าเธอพยายามประชดพ่อ แดนจึงเปิดกล้องให้เธอดูตัวเอง เขาถามว่าเธอเห็นอะไรในนั้น เขาเห็นลูกสาวตัวน้อยที่ทำตัวเกินงาม แอเรียมที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ในมือเธอกำหมัดแน่น ต่อมาในระหว่างคลาสเรียนศาสนา แอเรียมก็ส่งข้อความหาชอนที่นั่งอยู่ด้านหลัง พวกเขาจึงชวนกันโดดเรียน จากนั้นทั้งสองก็จูบกันอย่างเร่าร้อน ในขณะนั่งรถ แอเรียมก็เปิดกระจกโผล่หน้าออกไป ชอนก็ต้องเรียกให้เธอกลับเข้ามานะครับ เธอก็หยอกล้อเขาจนเกือบรถชน จากนั้นแอเรียมก็พาชอนมาที่บ้าน แต่เธอก็เจอกับเอมี่ เธอจึงบอกว่าที่โรงเรียนมีโปรเจกต์เลยกลับมาทำที่บ้าน เอมี่ก็ทักทายชอนนะครับแล้วบอกว่าเธอโดดเรียนกันเหรอ แอเรียมก็เข้าไปใกล้ๆแล้วบอกให้เธอไปนอนซะ จากนั้นทั้งสองก็ไปตอกเสาเข็มกันในห้องอย่างดุเดือดอีกครั้ง ดูเหมือนว่าแอเรียมจะชอบแนวซาดิสด้วยนะครับ ต่อมาอีกวันหนึ่ง ในระหว่างที่ชอนขับรถมาโรงเรียนพร้อมกับเธอ แอเรียมก็เห็นตำรวจเข้าไปในโรงเรียน เธอจึงพยายามเลี่ยงและชวนชอนโดดเรียน แม้ว่าชอนจะบอกว่าวันนี้เขามีสอบ แต่เธอก็ยั่วยวนเขาจนเขายอม ทั้งสองก็มาเปิดห้องด้วยกันนะครับ แอเรียมก็โผล่เข้าจูบชอนอย่างดุเดือดอีกครั้ง เธอก็เอาไวน์ที่ขโมยแม่มาโชว์ แต่ในตอนนั้นเอง แม่ของชอนก็โทรมาและถามว่าเขาอยู่ไหน ชอนก็โกหกแม่ว่าอยู่โรงเรียน เหมือนว่าแม่ของเขาจะถามหาแอเรียมด้วย ชอนโกหกว่าทั้งสองไม่ได้อยู่ด้วยกัน ในขณะนั้นแอเรียมก็ถอดเสื้อออก ชอนก็วางสายนะครับพร้อมกับบอกเธอว่าเราต้องกลับไป แม่บอกว่าตำรวจอยากคุยกับพวกเขา ตอนนี้พวกเขารู้เรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้ว แต่แอเรียมก็บอกว่าทำไมเราต้องกลับ ชอนที่ไม่อยากมีปัญหาเพราะปีหน้าเขาจะเข้ามหาลัย เขาจึงยืนยันว่าจะกลับ แต่แอเรียมบอกว่าเธอจะไม่ไปหาตำรวจ ชอนจึงบอกว่าพวกเราต้องช่วยลิลลี่ แอเรียมก็บอกลิลลี่ตายแล้ว เขายังแคร์เธออยู่อีกเหรอ พอชอนได้ยินแบบนั้นเขาจึงถามเธอว่าพูดอะไร จากนั้นแอเรียมก็เข้าไปจูบเขาอย่างยั่วยวน เธอบอกว่าลิลลี่ไม่เคยแคร์เขาเหมือนกับเธอ แต่ชอนก็บอกให้เธอหยุดก่อนจะผลักเธอลงพื้น เขาจ้องหน้าเธอและถามว่าเธอหนีตำรวจทำไม แอเรียมก็ตอบไม่ถูกนะครับ เธอก็ได้แต่เงียบ จากนั้นชอนก็หันหลังจะกลับออกไป แอเรียมที่คิดว่าชอนรู้เรื่องทุกอย่าง เธอจึงหยิบขวดไวน์มาฟาดหัวเขา ชอนก็ลงไปนอนแน่นิ่งจมกองเลือด หลังจากนั้นแอเรียมก็กลับไปที่บ้าน เธอจ้องมองเขาก่อนจะเข้าไปในห้องน้ำ มาเรียในกระจกก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ เธอพยายามจะขอร่างของเธอคืน แต่เธอก็ทำไม่ได้ แอเรียมเองก็เสียใจเช่นกัน ทางด้านเอมี่เองก็ฝันร้ายอีกครั้ง เธอฝันเห็นวันที่เธอคลอดมาเรีย และที่จริงแล้วเธอคลอดฝาแฝดอีกคนออกมา แดนพูดว่ามันไม่มีประโยชน์ เธอถามว่าอะไรไม่มีประโยชน์ แดนบอกว่าฝาแฝดอีกคนเกิดมาผิดรูป เขาจึงเอาเด็กอีกคนไปทิ้งไว้กลางหิมะ และปล่อยให้หิมะค่อยๆฝังร่างเด็กคนนั้น แม้ว่าเอมี่จะพยายามขอร้องแดนเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งเด็กคนนั้นก็น่าจะเป็นแอเรียมนะครับ ในคืนนั้นเอง แอเรียมก็ลุกขึ้นมากลางดึกแล้วไปที่ออฟฟิศของแดน แดนที่ทำงานเสร็จก็กำลังจะเตรียมตัวนอน แต่เขาก็ได้ยินเสียงกริ่งจึงไปเปิดประตู แอเรียมที่กำลังเมาก็เข้ามาแล้วบอกว่าเธอดื่มหนักเกินไป แดนจึงพาเธอไปนอนที่เตียง เขาก็เอาน้ำมาให้เธอดื่ม แอเรียมก็ดื่มแล้วครับแล้วทำมันเลอะเสื้อ เธอก็ขอโทษเขาแดนจึงหันไปถอดเสื้อออก แต่เมื่อเขาหันกลับมาอีกทีก็ต้องตกใจ เพราะลูกสาวของตัวเองอยู่ในสภาพโป๊ ซึ่งมันไม่สมควรเลย เขาก็บอกให้เธอใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ แต่เธอไม่ยอมทำตาม แดนจึงตะคอกอีกครั้ง แอเรียมก็ไม่สนใจนะครับ เธอก็ถอดท่อนล่างออกจนหมด แถมยังถามอีกว่าเธอสวยไหม แดนจึงตอบตรงๆว่าเธอสวยและบอกให้เธอใส่เสื้อผ้าซะ เขาออกคำสั่งอย่างเด็ดขาดให้เธอหยุดเดี๋ยวนี้ แอเรียมจึงถามว่าถ้าเธอไม่สวยแดนจะรักเธอไหม ถ้าเธอมีรูปร่างผิดรูปเขาจะรักเธอหรือเปล่า แดนก็ถามว่าอะไรนะ แอเรียมก็ยังคงถามซ้ำๆ แดนจะเอาเสื้อคลุมส่งให้ แต่แอเรียมก็บอกให้เขามองเธอ มองให้เห็นเธอสิ แดนจึงตอบว่ารักสิ พ่อรักลูก จากนั้นเธอก็ยิ้มและคว้ามีดผ่าตัดมาเชือดคอไก่แดน แดนก็จับคอตัวเองแล้วล้มลงนะครับ เขาก็นอนจมกองเลือด แอเรียมก็จ้องไปที่พ่อแล้วพูดว่าทำไมพ่อถึงรักหนูไม่ได้ เธอถามผู้เป็นพ่อซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งตอนนี้แอเรียมก็ถลำลึกจนกลับลำไม่ได้แล้ว จากนั้นเธอก็ไปล้างมือที่อ่างล้างหน้า แอเรียมจ้องไปที่กระจก เธอเรียกมาเรียหลายครั้งแต่มาเรียก็ไม่ปรากฏ แอเรียมก็โกรธจนทุบกระจกจนแตก จากนั้นเธอก็ออกจากออฟฟิศของแดน แอเรียมเดินผ่านกระจกแล้วมองเข้าไป เธอเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆและหงุดหงิดมากขึ้น ไม่ว่าจะมองกระจกบานไหนก็เห็นเงาของตัวเอง และเธอก็กลับบ้านด้วยเท้าเปล่า หลังจากที่แอเรียมเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เธอค่อยๆถอดเสื้อออกแล้วไปนอนกับเอมี่ เอมี่ที่นอนอยู่ก็กอดลูกสาวของตัวเอง ภาพก็ตัดมาและเห็นว่าเด็กสาวทั้งสองคนได้อยู่ในอ้อมกอดของแม่ ซึ่งนั่นก็คือมาเรียและแอเรียม แม้ว่าแอเรียมจะไม่ได้มีชีวิต แต่เธอก็ยังอยู่ในร่างของมาเรียตลอด เอมี่เองก็ไม่สามารถลืมลูกสาวฝาแฝดอีกคนหนึ่งได้ และ Look Away ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Look Away หนังเรื่องนี้ก็จะจบปลายเปิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าคนที่ติดคุกจะเป็นมาเรียหรือแอเรียมกันแน่นะ แต่ดูแล้วคนที่อยู่ในคุกได้น่าจะเป็นแอเรียมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังแก้แค้นแบบประสาทหน่อยๆ เพื่อนๆชอบแบบนี้กันไหมครับ หรืออยากให้ผมกลับไปทำแนวเลือดสาดเหมือนเดิม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมทีนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ